ใช้รถเล็กเกินไป ไม่พอวางของทำง่ายดี ของวางเกตในใช้รถ เพราะของเหล่านี้วางกระจัดกระจาย ทำให้ของใหญ่หรือกระเป๋าเดินทาง ไม่สามารถวางซ้อนกันได้ระหว่างขับรถ ของกระแทกและกลิ้งไปมาใช้ระดูลกมากตอนนี้ แค่มีกล่องเก็บของชายรถของทุกขนาด สามารถเก็บได้ในกล่องนี้ช่วยตัดระเบียบ และวางแผนพื้นที่ใช้รถ เพิ่มการใช้พื้นที่ และป้องกันการกระแทกและกลิ้งของลดการเสียหายดีไซน์พับได้ ไม่ใช่ก็พับเก็บได้ เก็บในรถไม่เปลืองที่ต้องการใช้ประกอบง่ายมาก ใช้เวลาแค่ 3 วินาที มีหูหิวทั้งสองข้างยายสะดวกผิวหนังเทียมไม่มีสารพิษทำความสะอาดง่าย ด้านในเป็นแผ่นไม้แข็งแรง ขนาดใหญ่มีแผ่นแบ่งแยกเก็บของได้ สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อ